สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศ นี่นะ เบิ่งไปหยังครับ สดชื่น ทั้งพูนเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง เอาเหลืองอร่ามเลย กับบรรยากาศยามค่ำยามแลงประมาณหกโมงนี่แหละครับพี่น้องครับผม มื้อนี้อยู่หน้างาน ก็เลย หมด พี่ๆน้องๆเพิ่นถามมา ให้ชมบรรยากาศเพิ่นว่าเพิ่นว่าบรรยากาศดีบ่เพิ่นว่า ดีคักๆครับพี่น้องครับ ดีหลาย บรรยากาศดีหลายดีแฮงเลย เย็นสบายนะครับ ตรงนี้เป็นเวลา หกโมงพี่น้องหกโมงแล้วครับหกโมงแล้ว แต่ว่ามันก็ค่ำๆอยู่ แต่ว่ามืดก็บ่มืดหรอกครับ อาจจะมีเสียงนกเสียง จิ้งหรีด เสียงสัตว์ต่างๆแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เสียงนกกระเว้า เสียงนกกระเว้านี่คือเป็นสัญลักษณ์บอกแล้วว่า คือเข้าสู่ความแล้งแบบเต็มตัวแล้วครับ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่า เข้าหน้าหนาว เข้าหน้าหนาวเตรียมตัว เข้าหน้าแล้งเตรียมตัวครับผม จะได้ยินเสียงกระเว้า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 นี่ครับผม เอา ค่ำนี้คืนนี้กับบรรยากาศครับ อยู่หน้างานครับพี่น้องครับ จะให้ชมหลังจากที่เฮ็ดไฟเสร็จแล้ว บ้านหลังคุณเฮ็ดไฟเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้อง พอได้เบิ่ง อ่ะ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับผม พี่น้องครับ กับบรรยากาศ ค่ำนี้คืนนี้ก็คู่ใจคือเก่าครับ ดีแม็กคู่ใจครับ นี่ครับผม ลุย ลุยทุกงาน บ่ว่างานน้อยงานใหญ่ครับพี่น้อง หลังจากหลังนี้ก็ ทาสี ทาสี อ่า หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับ ทาสีข้างนอก นี่เลย ดูบรรยากาศ แต่ข้างในไฟหลังนี้ระบบไฟยังบ่เสร็จ อ่ะ ระบบไฟยังบ่เสร็จนี่พี่น้อง พี่ให้น้องให้เบิ่งแต่ทาสี สวยงามมากๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอน ตอนที่เสร็จอีกครับ ตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่มาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้คือระบบไฟภายในนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้พร้อม พร้อมที่ ใช้งานได้แล้วครับ ก็จะมีน้องๆยังมาเฮ็ดงานต่อ โอ ที อ้าว มันเป็นยังไง นั่งเรียงอะไรเนี่ย เออ โอ้ นะครับ พี่น้องครับ ถอดเสื้อบ่แม่นว่านั่นเด้อเนี่ย ร้อนอยู่นะ อืม สร้างใหญ่เลยเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้ เออ นี่เป็นไง สุดยอดอะ ฝีมือเขาล้วนๆเลยเนี่ยทุกสีพร้อม ทุกอย่างเลยอะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกอีกอีกคลิปที่แบบที่โตคุยกันไว้อะเนาะ อ่าเดี๋ยวต้องมีการได้เจอกันนะครับพี่น้องคอยติดตามเด้อ อาจจะไปหาล่าหนูกันครับคุยกันแล้วจะมีทริปผู้ใดจะเฮ็ดสปอนเซอร์ส่งสปอนเซอร์เข้ามาให้ก่อนก็ส่งได้เด้อนะ บ่ได้ว่าดอกค่าแรงบ่หลายค่าตัวบ่หลายเพิ่นว่าแล้วแต่สิให้เพิ่นว่า บ่ได้ว่ากันเลย เอออยากให้วิธีการทำมาหากิน เออ สั่ง หรือว่าถ้าอยากสนใจก็สั่งเฮ็ดได้คือกันเดะอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ ทำมาหากินเนี่ยบ่ว่าจะเป็นอาหารปลาตกปลาต่างๆนี่สั่งได้ สามมื้อถึงครับส่งเคอรี่จั่งใดก็สามมื้อถึง นี่โอ้สุดยอดอีหลีฝีมือเพิ่นบ่แม่นธรรมดา สุดยอด นี่เป็นได นี่นี่ อื้อ พู้นแหล้วฝีมือเพิ่นเดะนี่ฝีฝีมือมาแก้ว่าซั่นเถอะมาแก้มาแก้ เออมาแก้ สุดยอดแล้ว เก่งเก่งยอมรับว่าเก่งเนี่ยทั้งนั้นเลยในห้องนี่ก็ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ คุณ นี่นี่มาแก้ให้ได้เนี่ยสุดยอดแล้ว บ่แม่นธรรมดาคือกัน สอนลูกน้องหลายลูกน้องหนีไปเฮ็ดกินเองเบิดล่ะ <laughs> นี่ เออเฮ็ดให้ใหม่เบิดเลยตอนแรกมันเปิดบ่ได้พี่น้อง แล้วก็ข้างบนเนี่ยข้างบนตรงเนี้ยมันจะตกท้องช้างนะพี่น้อง อ่าพอดีช่างเติ้ลมันมาเฮ็ดแก้ให้เบิดเลยแล่นได้ปื๊ดๆมาถ้าบ่เหยียบเบรกนี่ชนตึ้งโลดน่ะ น่ะเบิ่งเป็นหยังพุ่นน่ะขนาด ขนาดขนาดประทังมือไว้เด้อนี่ถ้าบ่ประทังมือนี่ชนตึ้งโลดอีหลีนะ นี่ครับพี่น้องครับคลิปนี้คือเป็นคลิป คลิปการก่อสร้างครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ไปทำมาหากินกันนะพี่น้องคอยติดตามไว้ครับ จะมีคลิปต่อไปอันนี้แบบไตเติ้ลไตเติ้ลให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซื่อๆเออเนี่ยสุดยอดแล้ว นี่ครับฝีมือเพิ่นทั้งนั้นเลยนี่สีในห้องในห้องเนี่ยเป็นฝีมือเพิ่นทั้งนั้นเลยนี่แต่ไฟนี่ ไฟนี่กินนอนทั่วต่อเอง อืมเฮ็ดเองเลย แต่ว่าระบบสีนะเพิ่นเรียบร้อยเบิดเนี่ยเบิ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพิ่นเป็นคนอันนั้นเด้แนะนำสี ให้ลูกค้าเอง อ่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นของเพิ่นเองแบบ ตัดขอบตัดมุมเห็นบ่พี่น้องตัดขอบตัดมุมนี่เบิ่งนี่ สีอ่อน สบาย อ่า มันอยู่ในสมองอยู่แล้ว เบิ่งหยังสีอ่อนครับ มันก็แล้วแต่ ประสบการณ์เนาะครับประสบการณ์ ของแต่ละคนมันบ่คือกันเดะ ของแต่ละคนน่ะ บางคนก็ เฮ็ดหลายก็จริงอยู่แต่ แต่ว่า ความละเอียดเรียบร้อยบ่มีล่ะพี่น้องเอออย่างเพิ่นนี่เพิ่นก็สุดยอดแล้ว เอ๊ะอาจารย์ทัดไปไหนอาจารย์ทัดอะอาจารย์ทัดบ่ได้มาเฮ็ดติ อ่า อ๋อ นี่ครับผม เฮ็ดแล้วบ้านเป็นหลังแล้วอันนี้อันนี้มาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นจะหาวิธี นี่ครับมันจะดึงตรงนี้ให้แล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นกำลังมาแก้มาเฮ็ดให้ โอ้สุดยอดแล้ว นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่เสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าเหลือเหลือเหลือความละเอียด เหลือทำความสะอาดอย่างต่างๆเลยครับพี่น้องไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วจบในตรงนี้นี่ครับผม นี่เลย นี่ก็ เป็นห้องครัวเพิ่นครับพี่น้อง พอดีเห็นมีพี่ในพี่น้องเพิ่นถามอ่าเบิ่งถ่ายเต็มๆให้เบิ่งแหน่ไอ้คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มาตามกันพี่น้องขอมาครับ พี่น้องขอมาก็เฮ็ดให้เบิ่ง นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ จะออกแบบของเพิ่นเองนะครับลูกค้าเป็นเคาน์เตอร์ล้างถ้วยล้างชาม นี่ครับผม
ยันลูกรอด รอดรอด
เออ แน่นอนเลยช่างนี่เป็นไหนว้ายพูดแล้วแล่นไอ้ที่ดังคูดๆน่ะคือยังบ่ได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้ตัดเอง
อาๆนี่ช่างเติ้น
ไม่ได้ตัดเองเลย
ช่างเติ้นมันสุดยอดอยู่แล้วนี่ครับ พู้นน่ะสนิทนี่เบิ่งความสนิทเด้อพี่น้องเด้อพู้น นี่เป็นไดพี่น้อง ความสนิทอะบ่ต้องมีติ
ไม่ได้
อ่า อันนี้
ครับ
อันนี้บ่แม่นช่างบ่แม่นช่างเฮ็ดแม่นบ่ช่างแก้
ได้แก้แก้แก้
โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ สุดยอดสุดยอดครับ
แก้งานแก้งาน
เออ มาแก้งานนี่เป็นไงนี่ พู้นปั๊บสนิทเลยพี่น้องสนิทสนิทดีแท้ๆเลย นำเสนอ
คือเปิด แล้วล็อก
อ่านี่คือนำเสนอเลยพี่น้อง ช่างช่างก็ คือความสามารถของแต่ละคนน่ะพี่น้องก็จะบ่คือกันหรอกครับความสามารถก็จะแตกต่างเออเปิดไปเลยนี่ตรงนี้เลยตรงพุ่นก็ปิดไว้ซั่นน่ะ ความความสามารถของแต่ละคนน่ะมันบ่คือกัน บางที คนหนึ่งก็จะเก่งอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็จะเก่งอย่างหนึ่งครับเอ่อปลั๊กนำเพิ่นก็สอดได้แล้ว เพราะว่าบ้านเพิ่นเขาบ่ได้เฮ็ด เนี่ยครับ ช่างหนึ่งก็จะเก่งอย่างหนึ่งก็จะให้มันเก่งเก่งคือกันก็เป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้อง เนี่ยเห็นถามถามมามื้อนั้นที่ถามมาที่ตอนถ่ายอยู่น่ะจำได้ไหม เออนั่นแหละเขาก็ถามมาเยอะเอ้ยช่างไหนนี่ เอาอันนี้นี่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกันอีกรอบหนึ่ง ช่างไหนไม่เคยเห็นหน้าเลย นอนพุ่นนะ ไว้ บอกว่าผมก็บ่เคยได้ถ่ายจักเทื่อเนาะ เออมันจะมีคลิปไปเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวจะต้อง ตอนนี้ จะมีทริป ไอ้ยิงหนูกันนี่พี่น้องคอยติดตามเด้อ พูด
ตามในช่องของชาตินะครับ
อ่า นี่ล่ะอาจารย์เลยระดับปรมาจารย์เลยหมานบ่หมานอีกเรื่องนึง อ่าจุดนั้นนะแต่แต่แต่ต้องไปเบิ่งวิธี
รับรอง ตอบเป๊ะ
อ่าต้องไปดูวิธีใช่ไหมวิธีการแบบไหนอะไรยังไงจังซี่ไงพี่น้องแต่ว่าถ้าจะ
เรื่องงานไม่ค่อยเก่งแต่เรื่องทำมาหากินนี่
สุดยอด
ยอด
เหลือแต่แตกใบอ่อนอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ผู้ใดจะให้สปอนเซอร์มาค่าเหนื่อยค่า อิหยังก็โอนเข้ามาได้ครับในบัญชีของกินนอนตัวเองนี่แจ้งมาจะให้
และเอาแต่แค่
อ่า
เฮ็ด อันแนวกองเข้า
อ่า
เฮ็ดเข้า
จะเอา
เฮ็ดมอง
จะจ่ายแบบไหนก็บอกมารายละเอียดมาใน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  อันนี้คอมเมนต์เข้ามาเลย
ติดตามในช่องชาติเลย
เออเพราะว่า เงินมาปุ๊บเนี่ยเงินถึงรับรองว่าเงินถึงอยู่แล้วค่าแรงค่าเมื่อยเพิ่นค่าประสบการณ์ของเพิ่นเนี่ยนะค่าที่ เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอะเนาะก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้นะวิธีการจับหนูอะเนาะแม้แต่อิหยังนะไอ้ปลากดที่ว่า
แต่แต่แต่แนะนำคือที่ที่เขาซื้อ นี่คือต้องซื้อ
อา
เพราะจะใส่ยา
ไปลักเขา
ยามอด
อ๋อนึกว่าได้ไปลักเขา
ยายายามอดใช่ไหมแล้วคือ
ไอ้ไอ้ข้าวที่ใช้ได้คือต้องไปลักเขาแม่นบ่
แมนเอาเข้าที่แบบว่า
แหม <laughs>
ไอ้ที่เกี่ยวเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวไอ้ที่เขาเกี่ยวเกี่ยวว่าถึงกันนะ
เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับฟังเอาเด้อเพิ่นเพิ่นอันนี้อันนี้เพิ่นไปเปิดให้ฟังแล้วเด้นี่ครับพี่น้องครับ มี
ถ้าถ้าไปซื้อตามร้านมาเนี่ยมันจะใส่ยากันมอดใช่ไหม
เออ นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ที่ไปให้ให้เอาพวกคนกินพวกอะไร
อา นี่พี่น้องเป็นได
คือใส่ยากันมอดมาปุ๊บเนี่ยยามันจะออกแล้วหนูจะ
เผลอๆเผลอๆอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าแหละพี่น้องอาทิตย์หน้านี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง เพราะว่ามันก็บ่ไกลดอกอยู่แถวนี้ล่ะ พื้นที่ ที่ตัว จะสอนวิธีการ
รับประกันไม่ผิดหวัง
เออเนี่ยสุดยอดเห็นบ่รับประกันแล้วเห็นบ่ พี่น้องคอยติดตามนะกดติดตามแล้วนะ อา แล้วก็ ช่วย
หัวค่ำนี่คือเรากองข้าวยิงหนูก่อนเดี๋ยว
นั่นเป็นได
ดึกๆมาเดี๋ยวสั่นตอกให้ให้ดู
อา นี่เป็นไดเออคอยติดตามถ้าบ่ติดตามบ่รู้นะพี่น้อง บอกให้
ตอกนี่คือมันมีจำเบ็ดใช่ไหมที่ที่
แม่น
เนี่ย
แม่นแม่น
เดี๋ยวทำเอง
นี่เป็นได
ให้ดู
สุดยอดแต่มันจะต้องเป็นคลิปๆไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันคลิปยาวน่ะถ้าถ้ายาวหลายน่ะพี่น้องสิบ่ค่อยเบิ่ง อ่าอาจจะเฮ็ดเป็นคลิปๆไปสิบนาทียี่สิบนาที แต่คลิปหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบนาทีอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็จะเป็นเซฟเป็นตอนไปอันนี้เพิ่นเพิ่นคือเพิ่นมาแก้เด้งานนี้เพิ่นมาแก้เด้พี่น้องตอนแรกเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างอยู่มันจะเป็น เอ็น เอ็น จังซี่ครับพี่น้องแล้วประตูนี่เพิ่นก็เปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนใหม่เบิดเลย
ใช่ กระจกกระจกไม่ไม่ไม่
อ่าอันนี้เพิ่นมา
กระจกธรรมดาไม่ไม่ช่อง
อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดมาเปลี่ยนให้เด้นี่ เปลี่ยนใหม่แล่นปื๊ดเลยถ้าบ่เอามือเบรกไว้นี่ซนตึ้งพู้นล่ะพู้นน่ะเบิ่งยังน่ะแตะหน่อยเดียวพู้นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีวะ แต่ก็สอนลูกศิษย์หลายคนนั่นล่ะทรยศเบิด <laughs> ลูกศิษย์ก็ได้หนีเบิด พู้นน่ะ เพราะว่าสอนก็สอนมาหลายๆคนอยู่ ก็ว่ากันไปแหล้วเนาะ คนเรา มันบ่เก่งอย่างหนึ่งมันก็ต้องเก่งอย่างหนึ่งแหละ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้า
ขอติดตามช่องชาติด้วยนะครับ
อ่าคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ